อะไรที่เราเสียไปในหนทางของอัลลอฮ์พระองค์จะทดแทนให้ด้วยสิ่งที่ดีกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์มันจะเป็นแบบนี้เสมอ จริงๆเป็นหลักการที่ผมได้เขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับ 30 Rules of Life เปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยอัลกุรอาน ในกฎแห่งการทดแทนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้พูดไว้ในหะดีษบทหนึ่งสำหรับอุมมุสลามะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวบอกว่าไม่มีมุสลิมคนใดที่มีภัยพิบัติมาประสบกับเขาและเขาได้กล่าวตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้ว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอันเนี้ยถูกปรากฏในอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เมื่อเรากล่าวว่าแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราต้องกลับคืนไปหาอัลลอฮ์และกล่าวต่อไปว่าอัลลอฮุมมะจุรนีฟีมุซีบะตีวะอัคลิฟลีค็อยรอมมินฮาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดตอบแทนฉันในบททดสอบนี้ของฉันด้วยเถิดและโปรดทดแทนสิ่งที่ดีกว่าที่ฉันเสียไปเนี่ยให้แก่ฉันด้วยเถิดท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่เขาได้กล่าวแบบนี้อัลลอฮ์จะทดแทนให้เขาได้รับสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่สูญเสียไป อุมมุสลามะรอฎิยัลลอฮุอันฮาผู้รายงานหะดีษนี้เนี่ยเล่าว่าเมื่ออบูสลามะสามีของเธอได้เสียชีวิตลงฉันก็กล่าวเช่นนี้กล่าวตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำแต่เธอก็คิดในใจว่าแล้วจะมีมุสลิมคนใดดีกว่าประเสริฐกว่าอบูสลามะอีกหรือแต่เธอก็ได้กล่าวถ้อยคำนี้ไปปรากฏว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายแล้วได้เลือกให้นบีของพระองค์เนี่ยได้เป็นสามีของเธอก็เธอได้กลายเป็นอุมมุลมุมินีนมารดาแห่งบรรดาศรัทธาชนนั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะแสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หลักการเนี่ยมันเป็นหลักการพื้นฐานที่จะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีกว่าทุกครั้งไปเมื่อหลังจากที่เราสูญเสียอะไรบางอย่างไปในชีวิตจริงๆเรื่องนี้เคยประสบกับผมในช่วงตอนจะไปเรียนที่มักกะฮ์ตอนนั้นในปี 2554 ผมจะเดินทางไปที่มักกะฮ์หลังจากที่ได้ตอบรับจากองค์การสันนิบาตมุสลิมโลกคือรอบิตออาหรับอิสลามีให้ไปเรียนที่มีสถาบันที่ขึ้นตรงกับทางรอบิตอนะครับในปี 54 และปกติเนี่ยเขาจะไปเรียนก่อนไปทำฮัจญ์แล้วก็ได้ทำฮัจญ์หลังจากนั้นก็เรียนจนกระทั่งถึงเดือนรอญับแล้วค่อยกลับแต่ปรากฏว่าปีนั้นปีน้ำท่วมของเมืองไทยเป็นเหตุทำให้ผมไม่สามารถจะดำเนินขั้นตอนต่างๆของเอกสารเนี่ยได้เสร็จครบถ้วนเนื่องจากน้ำท่วมปี 54 ตอนสิ้นปีพอดีใช่ไหมครับน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพก็สุดท้ายผมก็ดูอาอย่างมากแต่สุดท้ายไม่ได้ไปจนกระทั่งไปได้ไปอีกทีนึงเนี่ยได้ไปไม่ได้ไปนี่คือไม่ได้ไปทำฮัจญ์ไม่ทันฮัจญ์แต่ได้ไปหลังจากฮัจญ์แล้วก็ตอนนั้นมีความเชื่อว่าเมื่ออัลลอฮ์กำหนดแล้วย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมอาจจะไม่ได้กล่าวในประโยคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำแต่ว่าความเชื่อมั่นเนี่ยว่ากุลลุกอฎออิลลาฮิคอยรอยู่ในขณะนั้นทุกกำหนดของอัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอผมเชื่อมั่น 100% ว่าคือตอนดูอาก็ดูอามั่นใจว่าอัลลอฮ์จะให้ตอบรับแต่เมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ให้ไปในเวลานั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่อัลลอฮ์เลือกให้เนี่ยดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อขณะนั้น ดีกว่าอย่างแน่นอนดีกว่าที่เราอยากไปฮัจญ์ในปีนั้นแต่เราไม่ได้ไปอัลลอฮ์เลือกให้ดีกว่าและปรากฏว่าดีกว่าจริงๆเนี่ยผมมาเขียนสรุปเป็นข้อๆให้ในหนังสือเล่มนี้นะ 30 Rules of Life เปลี่ยนชีวิตไว้ด้วยอัลกุรอานคือนำเอาหลักการจากอัลกุรอานตรงนี้เอามาใช้แล้วก็ได้ผลดีมากๆปรากฏว่าผมได้ไปในปีทำฮัจญ์ปีถัดไปปี55 2555 ซึ่งดีกว่าพอกลับมาคิดแล้วเนี่ยโอ้โหดีกว่าหลายข้อด้วยกันข้อแรกผมได้เรียนที่มักกะฮ์และทำความรู้จักแผ่นดินฮารอมโดยเฉพาะในมัสยิดและสถานที่ประกอบพิธีฮัจญ์ต่างๆก่อนเป็นเวลา1ปีเต็มไปถึงแทนที่ไปแล้วเนี่ยจะรีบๆไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไม่ต้องไปปีนี้ให้ไปอีกปีหนึ่งไปเรียนรู้เรียนเกี่ยวกับการดะวะห์ไปรู้จักแผ่นดินฮารอมรู้จักมักกะฮ์อย่างดีเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยไปทำฮัจญ์พี่น้องดูความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและช่วงนั้นเนี่ยทำให้ผมคิดถึงประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในปีที่6ฮิจเราะห์ศักราชที่ท่านเดินทางมาฝันท่านนบีฝันว่าเข้ามาทำอุมเราะห์แต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะเข้าได้เนื่องจากกุเรชขัดขวางนบีก็ต้องกลับไปที่มะดีนะห์อีกครั้งนึงเพื่อจะมาในปีถัดไป1ปีเต็มทำให้ตอนที่ผมอยู่มักกะฮ์ในขณะนั้นเนี่ยผมนึกถึงประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ลิ้มรสชาติการรอคอยแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอคอยอยากที่จะเข้ามัสยิดฮารอมท่านนบีกว่าที่จะได้มาทำอุมเราะห์อีกครั้งหนึ่งปีผมก็กว่าจะได้มาทำฮัจญ์1ปีเช่นเดียวกันคือความปรารถนาเราอยากจะไปปี54แต่อัลลอฮ์กำหนดแล้วทำให้นึกถึงตอนท้ายของซูเราะห์อัลฟัตฮ์ที่เราได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมละกัดซะดะกัลลอฮุรอซูละฮุรุยาบิลฮักอัลลอฮ์ได้ทำให้ความฝันของรอซูลเป็นจริงแล้วและตะดูคูลุนนัลมัสยิดันฮารอมอินชาอัลลอฮ์พวกเจ้าจะได้เข้ามัสยิดฮารอมอย่างแน่นอนหากอัลลอฮ์ประสงค์ดังนั้นเนี่ยผมก็มานึกว่าท่านนบีเช่นเดียวกันที่เข้ามัสยิดฮารอมไม่ได้เข้าในปีที่6เนื่องจากอัลลอฮ์ประสงค์ไม่ใช่กุเรชขัดขวางท่านนบีและทำให้นบีไม่ได้เข้าแต่เนื่องจากอัลลอฮ์ประสงค์ให้ท่านนบีมาเข้าอีกปีหนึ่งและมันมีความดีงามตามมาอย่างมากมายมันทำให้ผมได้มานึกว่าทำให้ได้ลิ้มรสความรู้สึกของท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ที่ต้องเลทการทำอุมเราะห์ไป1ปีผมเลททำฮัจญ์ไป1ปีแต่มันดีกว่าเหมือนกับที่ท่านนบีได้รับสิ่งที่ดีกว่าพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยกฎแห่งการทดแทนถ้าเรามีความศรัทธามีความเชื่อเนี่ยมันได้แบบนั้นจริงๆประการที่2ถัดมาผมได้มีโอกาสอยู่ต่อในช่วงรอมฎอนปี1ฮิจเราะห์ศักราช1433ผมไปเนี่ยฮิจเราะห์1432ปรากฏว่าคือปีนั้นทั้งปีได้อยู่ต่อปกติต้องกลับตั้งแต่ปลายเดือนรอญับต้นเดือนชะบานต้องไม่มีคนอยู่แล้วแต่ผมกับเพื่อนรวมกันอีก10คนไม่สามารถจะไปทำฮัจญ์คือยังไม่เคยทำฮัจญ์และปีนั้นมาไม่ทันเนี่ยก็เลยทำเรื่องผมเขียนหนังสือแล้วให้เพื่อนคนซูดานช่วยมาเกลาสำนวนให้แล้วก็ยื่นให้กับทางรอบิตอบอกว่าเราขอ10คนเนี่ยเราไม่เคยทำฮัจญ์เลยรอบิตอก็ให้ทำให้เราได้อยู่ในช่วงชะบานต่อรอมฎอนต่อชาวานดุลกอดอีก4เดือนพี่น้องลองคิดดูอยู่มักกะต่ออีก4เดือนและได้มาทำฮัจญ์ในข้อที่3เนี่ย ได้เพื่อนคนไทยมาร่วมทำฮัจญ์เพิ่มอีก 3 คน เพราะเขาปีแต่ละปีได้สิทธิ์มาเรียนที่รอบิตอ3คน ปีนั้นเนี่ยเรา 3 คนคือจริงๆมีเพื่อนผม 2 คนจากเมืองไทยเนี่ยที่ยังไม่เคยทำฮัจญ์แต่เพื่อนอีกคนนึงอยู่ที่มักกะอยู่แล้ว แล้วก็มาอีกชุดหนึ่งอีก 3 คนจากเมืองไทยเนี่ยเดินทางมามักกะทำให้ในกลุ่มของเราเนี่ยเพิ่มเพื่อนคนไทยเป็นทั้งหมด 6 คนด้วยกัน แล้วก็ข้อดีข้อที่ 4 ที่ผมมาคิดได้อีกอันก็คือที่ได้รับนะได้ท่องจำอัลกุรอานมากขึ้นเพราะอยู่ในช่วงตอนที่ผมอยู่มักกะเนี่ยก็เป็นโอกาสทองที่เราสามารถจะท่องจำอัลกุรอานได้ ดังนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งกฎแห่งการทดแทนที่ผมเองได้รับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมาก ดังนั้นหลักการตรงเนี้ยให้เรามีความเชื่อมั่นและจริงๆแล้วเราก็สามารถนำเอาไปปรับใช้นะหลักการที่มาจากอัลกุรอานตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้กับเรื่องของหลักการอิสลาม อย่างเช่นอีด2อีดท่านนบีเห็นชาวมะดีนะห์เฉลิมฉลองรื่นเริงกัน2วันนบีถามว่าวันอะไรล่ะบอกวันรื่นเริงของชาวมะดีนะห์ก่อนที่อิสลามจะมานบีบอกว่าอัลลอฮ์ได้เปลี่ยนแปลง2วันคืออีดฟิตรีกับอีดอัฎฮาให้กับพวกท่านดีกว่าอีด2วันนั้นเสียอีกเห็นไหมฮะไม่มีสิ่งใดที่อิสลามห้ามนอกจากจะมีสิ่งทดแทน หลักการตรงนี้เราเอาไปใช้ในการตัรบียะห์ลูกเอาไปใช้ในกับตัวเอง ถ้าเราบอกว่าฉันจะไม่กินของหวาน จะมีอะไรทดแทน แล้วบอกว่าไม่ให้ลูกทำสิ่งนั้น จะให้เขาทำอะไร ไม่ให้ลูกเล่นหน้าจอจะมีอะไรที่เป็นทดแทน หลักการตรงนี้อยู่ในกฎแห่งการทดแทนที่ผมได้สรุปอยู่ในหนังสือใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับวันนี้มีโปรโมชั่นให้คู่กับหนังสือ2เล่มนี้คือหนังสือเล่มนี้อย่างเดียวเนี่ย 2,200 บาทเล่มนี้คู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานอันเนี้ยคือหลักการที่ได้จากเล่มนี้มาจากการที่ผมได้ใคร่ครวญอัลกุรอานหนังสือเล่มนี้รวมส่งเนี่ย 2,000 บาท 2 เล่มนี้ประมาณ 4,200 ราคารวมส่งนะแต่คนชมคลิปนี้พิเศษ เฉพาะคนที่ชมคลิปนี้ 5 คนแรก ถ้าพี่น้องสนใจคู่นี้นะราคาพิเศษจาก 4,000 ประมาณ 4,200 ราคารวมส่ง 4,200 พิเศษพี่น้องชมคลิปนี้เหลือแค่ 3,000 ถ้วนๆ 3,000 แล้วก็แถมเล่มนี้เล่มหนึ่งอัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพาใครสนใจพี่น้อง CF ให้ 5 คนเท่านั้นได้ราคาพิเศษจากราคาเต็ม 4,200 บาทเหลือแค่ 3,000 บาทถ้วนๆแล้วก็แถมเล่มนี้อีกเล่มอัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพาใครสนใจพี่น้องรีบพิมพ์ CF มาได้เลยครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้ยังมีอีกหลายกฎนะที่พี่น้องสามารถนำเอาไปปฏิบัติได้มีทั้งหมด 30 กฎ30 rules of life เนี่ย 30 rules of life เปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยกับอัลกุรอานและส่วนเล่มนี้จะเป็นเนื้อหาวิธีการใคร่ครวญอัลกุรอานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ใครสนใจพี่น้อง CF นะ ราคาพิเศษคู่นี้ 3,000 บาทถ้วนจากราคา 4,200 บาทครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์